ช่วงที่ผ่านมานะครับผมขายสินค้าไปมากกว่า สองหมื่น ชิ้นนะครับแล้วก็ด้านข้างที่คุณผู้ชมเห็นสถิติ สี่พัน กว่าตรงนี้ก็คือเป็นจำนวนออเดอร์นะครับที่ผมได้มีการส่งของกับทาง Flash Express นะครับผมได้ส่งของกับทางไปรษณีย์ไทยด้วย เจ แอนด์ ที แล้วก็มีอีกหลายที่ที่ผมได้ไปลงทะเบียนไว้เพราะว่าเพื่อความสะดวกเวลามีปัญหาเรื่องของการขนส่งนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือผมจดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องให้บริการแบบถูกกฎหมายนะครับประเภทของสินค้าที่ผมจำหน่ายก็คือจะเป็นอุปกรณ์กางเต็นท์นะมีดทำครัวมีดเชฟอุปกรณ์เดินป่านะครับผมรวมไปถึงวัตถุมงคลอีกด้วยนะครับช่วงที่ผ่านมาผมเองก็เพิ่งจ่ายภาษีกลางปีไปนะเพราะฉะนั้นที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้คือไม่ใช่ว่าผมจะมาอวดอ้างให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าผมเนี่ยเก่งหรือว่าเจ๋งอะไรยังไงนะครับแต่ว่าอยากให้คุณทราบว่าข้อมูลที่คุณจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่ออกมาจากปากของคนที่ทำจริงๆผมลงมือทำจริงๆผมมีผลงานให้เห็นเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าจากนี้ไปในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเล่ากระบวนการทุกอย่างตั้งแต่ขั้นตอนที่ผมเริ่มผมวางแผนยังไงผมคิดยังไงผมหาสินค้าที่ไหนวิธีการหาการขายการสมัคร ซี โอ ดี หรือเก็บเงินปลายทางการแพ็คของไปเอาวัสดุที่ไหนมาแพ็คและสุดท้ายคือการรับเงินเข้ากระเป๋านั่นเองนะครับผมจะเล่าทุกอย่างแบบละเอียดยิบนะครับที่ผ่านมาผมทำวิธีการหารายได้ผ่านทาง Facebook Reel ไปใช่ไหมก็มีหลายคนไปดูนะครับขอบคุณมากที่ให้ความสนใจกับคลิปวิดีโอนั้นเพราะผมอธิบายแบบละเอียดจริงๆแต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่ไม่ชอบแนวการหาแบบวิดีโอแบบนั้นหารายได้เสริมจากการทำวิดีโอคือคนอาจจะไม่ชอบแนวนั้นเพราะฉะนั้นผมจะทำคลิปการเริ่มต้นขายของออนไลน์ครับคุณผู้ชมเหมือนเดิมเราจะตัดออกก่อนสำหรับคนที่ไม่พร้อมนะผมไม่อยากให้คุณมาคอมเมนต์เสียๆให้หายด้านล่างแล้วทำให้พี่ๆน้องๆแล้วก็อีกหลายคนที่มีความตั้งใจเขารู้สึกว่ามันบั่นทอนกำลังใจมันรู้สึกแย่ต่างๆคือถ้าไม่พร้อมอย่าเพิ่งดูครับเพราะว่าผมให้ข้อมูลคุณด้วยความฟรีบอกแล้วผมไม่เปิดคอร์สขายออนไลน์ให้กับใครได้เรียนและเสียตังค์ให้กับผมผมไม่เอาผมขายของผมมีตังค์ผมผมพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้คุณแบบฟรีๆนะครับผมถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ปลุกใจตัวเองด้วยคอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าฉันเก่งพอที่จะเป็นคนรวย ฉันเก่งพอที่จะเป็นคนรวยและผมจะเล่าทุกอย่างให้คุณได้ฟังครับ คุณผู้ชมพอจะมีกระดาษไหมครับหรือว่ามีอะไรพอที่จะจดหรือเปล่าผมจะเริ่มต้นแบบนี้คุณผู้ชมก็คือจะให้คุณลองลิสต์รายการมาว่าในชีวิตเราเนี่ยชอบอะไรนะ คุณลองไป list รายการมาว่าคุณชอบอะไรเอาแบบจริงๆจากใจนะไม่ใช่คุณมา make sense นะสมมติว่าให้ในใจคุณมีของที่จะขายอยู่แล้วใช่ไหมแต่คุณมา make ว่าเฮ้ยฉันฉันบังเอิญชอบอะไรพอดีไม่เอาอย่างนั้นนะคือคุณชอบอะไรคุณลองเขียนรายการมาสักสิบรายการก็ได้อย่าให้มากกว่านั้นถ้ามากกว่านั้นคือมันเป็นความรู้แล้วก็ต้องใช้พลังในการตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะครับคุณ list มาสักสิบรายการที่คุณรู้สึกว่าคุณโอเคนะพอคุณ list มาสิบรายการที่คุณโอเคแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนะสิ่งที่ผมจะทำให้คุณได้ดูต่อไปนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่ผมใช้ในช่วงแรกสมมติว่าในรายการที่ผม list มาเนี่ยก็จะมีผู้ชายมีไม่กี่อย่างครับมีฟุตบอลเครื่องแต่งกายนะฮะหรือของสะสมก็คือหลักๆก็จะประมาณนี้ใช่ไหมแล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้ที่ list มาเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ยังไงบ้าง ก็คือวิธีการก็คือผมจะให้คุณเนี่ยไปหาว่าคนที่ชอบเหมือนกับคุณเนี่ยเขารวมตัวอยู่ไหนกันแล้วการรวมตัวของเขานั้นมีปริมาณมากพอที่จะสร้างรายได้ให้กับเราไหมแล้วถามว่าเราจะไปหาจากไหนอ่าสมมติว่าอย่างที่ผมเป็นนะครับคุณผู้ชมก็คือผมจะรวบรวมสถิติก่อนเน้นย้ำนะผมจะหาลูกค้าก่อนผมจะไม่หาสินค้ามาขายโดยที่แบบไม่รู้ว่าลูกค้าเป็นใครผมจะหาก่อนเหมือนที่ผมขึ้นให้คุณดูตรงนี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวขึ้นให้ค่าหน้าจอนะก็คือสถิติเหล่านี้จะเป็นการรวบรวมว่าคนที่สนใจในสิ่งเดียวกับผมเนี่ยนะครับจะมีประมาณว่าอายุ สามสิบห้าถึงสามสิบสี่เนี่ยอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่เนี่ยจะมีปริมาณที่เยอะหน่อยคือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่คือจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือก็ลดลดหลั่นกันมานะนั่นหมายความว่าโอเคสิ่งที่ผมชอบเนี่ยมันมี value หรือว่ามันมีการตลาดที่รองรับแน่ๆมีคนที่สนใจแน่ๆนะแต่ว่าผมจะไม่ลุยกับคนที่อายุ สามสิบห้า ถึงสี่สิบสี่นะแต่ผมจะไม่ลุยช่วงนี้หรือจะไม่ลุยช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่นะเพราะว่าช่วงนี้เป็นการแข่งขันที่สูงมากผมจะลดหลั่นลงมาหน่อยนะอาจจะลุยช่วงสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ แล้วก็ช่วง ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่เนี่ยก็พอน่าสนใจที่จะลุยนะครับนะโอเคคือดูแบบนี้ได้คือผมรู้กระทั่งว่าคนที่สนใจสินค้าประเภทเดียวกับผมเนี่ยเขาชอบเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่า มีผู้ชายอยู่ประมาณสัก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้หญิงอยู่ที่ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะสถิติเหล่านี้มันมันดูได้มันหาได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เก่งคอมพิวเตอร์เหมือนที่ผมไปหาความรู้มาหรือว่าใช้ประสบการณ์เนี่ยอีกวิธีการหนึ่งที่จะหาว่าคนชอบเหมือนคุณได้ก็คือให้คุณเข้าไปใน Facebook ของคุณเลยนะครับ Facebook ที่คุณมีอยู่ แล้วหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมให้คุณลอง search เข้าไปในสิ่งที่คุณชอบสมมุติว่าคุณชอบอะไรผ้าไทยอ่ะสมมติว่าผมกดเข้าไปคำว่าผ้าไทยนะผมพิมพ์ค้นหาว่าผ้าไทยนะ นะ จะมีรายการขึ้นมาแบบนี้ให้คุณเลือกไปตรงคำว่ากลุ่มเพราะอะไรเพราะคำว่ากลุ่มก็คือจะรวมคนที่ชอบจริงๆอยู่ด้านในนั้นจะมีทั้งคนขายและคนซื้ออยู่ด้านในเราจะได้รู้ว่าปริมาณของคนที่อยู่ด้านในนั้นมีเยอะมากพอไหมที่คุณจะลงเล่นในตลาดนี้นะอ่ะสมาชิกกลุ่มแรกเขาบอกชุดผ้าไทยเนี่ยมีหนึ่งแสนคนเลยนะแล้วล่างมีหนึ่งหมื่นหมื่นหกนะฮะ ห้าหมื่นสี่แสนสี่นะแสนสองนั่นก็หมายความว่าเอาเฮ้ย มีคนชอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องของผ้าไทยเนี่ยก็พอไปได้เพราะมีคนเล่นเหมือนกันนะฮะนี่คือวิธีการกลั่นกรองนะแต่ของผมอะผมชอบของสะสมที่เป็นมีดผมจะพิมพ์ไปคำว่ามีดนะฮะ ก็คำว่ามีดเนี่ยก็จะมีสมาชิกหมื่นสองหมื่นสี่แสนหนึ่งนะครับนี่นะเอาผมเองนี่ว่านะฮะเนี่ยก็จะมีกลุ่มขายมงขายมีดต่างๆเนี่ยมีประมาณหนึ่งนะนี่ นี่มีประมาณหนึ่งครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราต้องไปดูคำว่ากลุ่มนะถ้าคำว่ากลุ่มเนี่ยมีหมื่นสองหมื่นสี่แสนกว่าเก้าหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าห้าพันกว่าแค่นี้ก็บ่งบอกแล้วว่ามันเป็นการตลาดที่คุณสามารถลงไปเล่นได้เพราะมีคนสนใจนะฮะนั่นก็หมายความว่านี่คือการตอบโจทย์ข้อที่หนึ่งก็คือมีและลูกค้าเจอแล้วนะฮะเจอแล้วลูกค้าเจอแล้วทีเนี้ยพอคุณรู้แล้วว่ามันมีลูกค้ามันมีคนอยู่ในนั้นที่สนใจมีดแน่นอนละแต่ว่าคุณจะไปหาสินค้าจากไหนมาขายให้เขาได้ วิธีการหาสินค้าของผมก็คือผมทำทุกอย่างตามความเชื่อของผมเอง ผมเชื่อเสมอว่าทุกเรื่องบนโลกใบนี้เราสามารถพูดคุยกันได้ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่จะหนักหน่วงแค่ไหนตอนที่ผมจะขึ้นลงขึ้นศาลก็ผมก็คุยกันได้นะครับทุกอย่างตกลงด้วยกันเจรจากันได้แล้วก็จบลงได้ดีด้วยนะนะฮะขอแค่เข้าไปพูดคุยด้วยความจริงใจแจ้งปัญหาตรงๆไปว่าเราเป็นยังไงนะครับเราสามารถจบตรงนั้นได้ซึ่งผมเองก็ใช้วิธีการนี้ในการเริ่มต้นขายสินค้าเหมือนกันผมโพสต์ลงไปในกลุ่มเลยนะครับว่า ผมเนี่ยนะ อยากจะขายสินค้าประเภทมีดหรือของสะสม ใครที่ขายสินค้าแบบส่งบ้างนะฮะ ทักหาหน่อย ซึ่งว่าผมโพสต์ไปปั๊บเนี่ยก็จะมีคน เข้ามานะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเจ้าของกลุ่มเนี่ยเขาก็จะอนุญาตให้เราโพสต์ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดถูกไหมครับและอีกอย่างนึงก็คือเขาเนี่ยต้องการที่จะขายของอยู่แล้วก็จะมีคนมาคอมเมนต์ด้านล่างเพียบเลยคุณก็เลือกเอาว่าของใครราคาถูกกว่าแล้วหลังจากนั้นคุณค่อยไปคุยเจรจากันหลังไมค์นะฮะว่าขอราคาที่ดีกว่านี้ได้ไหมเดี๋ยวจะเอามาลงทุนแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในการขายเพราะว่าเนื่องอะไรเนื่องจากว่าคุณเจอกลุ่มเป้าหมายแล้วนะฮะอย่างน้อยๆของที่คุณได้มาเนี่ยถ้ามันจะขาดทุนจริงๆคุณเอามา resell ขายในในกลุ่มนั้นนะที่ราคาถูกคุณก็ยังได้ทุนคืนใช่ไหมครับมันก็ไม่เจ็บมากใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นพอคุณไปหานะเหมือนที่ผมไปหาเนี่ยอ่ะผมไปเจอนะฮะ ตอนเริ่มต้นเนี่ยผมไปเจอน้องคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะครับนะรายละเอียดแบบนี้นะผมก็จะไปคุย ปั๊บเนี่ยผมก็จะไปเจอสินค้าคุณผู้ชมนะฮะ อ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยนะ ก็จะมีสินค้าแบบเยอะแยะมากมายให้ให้เลือกเนี่ยเราก็เลือกไป เราก็เลือกไปเลยนะครับเนี่ยนะ เนี่ยนะมันก็จะมีให้เลือกแบบเยอะมากนะครับ เนี่ยว่านะเลือกไปนะครับให้ดูประมาณนี้นะฮะ พอหลังจากที่เราเจอแล้ว เราเจอสินค้าเรามีแล้วเว้ย เรามีกลุ่มเป้าหมายของเราแล้วนะฮะ ทีเนี้ยต่อจากนั้นจะทำยังไงดี เราจะเริ่มต้นเข้าสู่การ การขายของนะครับ เราจะเริ่มขายของแล้วนะฮะพอมีสินค้ามีลูกค้าเราจะเริ่มจากการขายของแล้วนะครับ คือการขายของทั่วไปในกลุ่มเนี่ย ผมเนี่ยนะถามว่าผมโพสต์ไหมช่วงแรกๆผมก็ไปขอโพสต์ในกลุ่มนะครับก็ลองทำตามเขาดูว่าถ้าเกิดเงื่อนไขในการไปโพสต์สินค้าในกลุ่มนั้นเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างในกลุ่มอของคนที่เป็นเจ้าของกลุ่มเนี่ยเขาก็จะอธิบายมาเนี่ยซึ่งคุณเองก็รับฟังตอนนั้นก็ทำตามกติกาไปก่อนนะคุณก็ขายพยายามขายในกลุ่มไปก่อน และพอหลังจากที่คุณมีสินค้าเนี่ยนอกจากคุณจะขายในกลุ่มแล้วเนี่ยแต่ประเด็นหลักคือผมจะไม่ให้คุณขายในกลุ่มนะคุณผู้ชมจำไว้ว่าอย่าทำอะไรก็ตามแต่ที่ยืมจมูกคนอื่นหายใจ การที่คุณยืมจมูกคนอื่นหายใจนั่นหมายความว่าคุณไม่มั่นคงนะครับคุณต้องหายใจด้วยจมูกของตัวเองแต่ถามว่าทำไมผมต้องให้คุณติดต่อกับกลุ่มนั้นวันไว้เพราะว่าเผื่อวันหนึ่งถ้าเกิดคุณเอาสินค้ามารีวิวใช่ไหม คุณอาจจะรีวิวลงใน YouTube Facebook หรือเอาไปถ่ายภาพลงใน Shopee Lazada และแพลตฟอร์มการขายของ Marketplace ต่างๆเนี่ยคือถ้าเกิดคุณโพสต์ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันขายไม่ได้อย่างน้อยๆในกลุ่มนี้คุณเอาสินค้ามาปล่อยในราคาที่ขาดทุนหน่อยเนี่ยมันก็ยังขายได้หรืออาจจะขายได้กำไรได้ก็ได้นะครับมันก็ยังทำได้เพราะฉะนั้นพอคุณ มีกลุ่มตรงนี้ปั๊บนะครับมีสินค้าต่างๆคุณก็พยายามที่จะเอามารีวิวเยอะๆนะฮะ ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่ขายยากมากๆผมแนะนำให้คุณพยายามเสิร์ฟคอนเทนต์ลงในแพลตฟอร์มต่างๆให้ให้มันแบบทั่วทั่วถึงๆก่อนคุณจะได้รู้ว่าคุณจริงๆแล้วคุณถนัดแพลตฟอร์มไหน แต่ละแพลตฟอร์มมีสไตล์การขายที่ไม่เหมือนกันคุณถ้าเกิดคุณถนัดวิดีโอยาวอธิบายแบบที่ผมทำแบบนี้คุณก็ต้องมา YouTube นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอสั้นๆเป็นช็อตๆเนี่ยคุณก็ไปเอ่อ Facebook Reel TikTok นะฮะหรือ YouTube Short แบบนั้นไม่ถึงหนึ่งนาทีรีวิวสินค้าแล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้เขาสั่งซื้อก็ได้หรือถ้าเกิดคุณบังเอิญคุณเป็นคนพูดไม่เก่งคุณไม่ชอบการทำวิดีโอคุณก็ต้องไปขายใน Shopee Lazada ซึ่งตรงนั้นคู่แข่งเยอะมากอันนั้นจะแข่งกับเรื่องของราคาราคาใครดีกว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อแบบนั้นนะครับ ก็เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกช่องทางเอาส่วนตัวของผม ผมได้ศึกษาแบบลึกกว่านั้นคุณผู้ชมก็ลองเอาสเกลนี้ไปเทียบดูนะครับ ผมได้ทราบว่าฐานลูกค้าของผมเนี่ยนอกจากจะอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วเนี่ยเขายังชอบดูรีวิวการขายอุปกรณ์เดินป่าใน YouTube นะฮะ เพราะฐานคนส่วนใหญ่ที่ผมดูนะผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วว่าตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ถึง หกสิบ กว่าๆเนี่ยนะฮะนี่คือลูกค้าของผมและเขาก็ชอบดู YouTube เป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะทำแพลตฟอร์มอื่นเพราะเขาชอบ YouTube ก็ต้องทำ YouTube นะฮะผมก็ทำตามที่เขาอยากดูเลยแล้วถามว่าวิธีการสั่งซื้อเนี่ยคนแก่อาจจะไม่เล่นโซเชียลมีเดียสั่งซื้อยังไงคุณผู้ชมเคยดูรายการทีวีไดเรกนะครับทีวีไดเรกไหมเมื่อก่อนอะทีวีไดเรกวันนี้ขอเสนออะไรเนี่ยคุณก็ใช้หลักการนั้นได้เลยแปะเบอร์โทรไว้เลยนะฮะพอมีเบอร์โทรปั๊บเขาสนใจสินค้าว่าเขาโทรมา แบบนี้ก็ได้นะครับนี่คือเทคนิควิธีการผมเลยนะนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบคุยก็อาจจะสั่งซื้อทางไลน์ทางเฟซก็แปะลิงก์เอาไว้ให้เขาสั่งนะครับ นะนี่ก็คืออีกอีกเทคนิคหนึ่งนะครับหลังจากนั้นพอคุณ มีสินค้าแล้วนะมีลูกค้ามีสินค้ามีช่องทางการขายแล้วนะฮะอย่างไรต่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับช่องทางการขายใครๆก็มีแต่สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือคุณจะทำยังไงให้ลูกค้านะสนใจสินค้าของคุณจริงๆและเขาก็ดูได้จริงๆนะ นี่จะเป็นเทคนิคการขายแล้วนะ เทคนิคการขายตรงนี้ก็คือให้คุณเนี่ยนะครับ เวลาจะขายสินค้าให้กับลูกค้าอย่าบอกว่าสินค้าของคุณดียังไงแต่จงบอกว่าสินค้าของคุณเนี่ยไปช่วยให้คนที่จะซื้อของชิ้นนี้มันใช้อะไรแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตเขาได้บ้าง นะฮะพูดแบบนี้อาจจะแปลกๆอาจารย์มันจะแปลกๆไปนิดนึงนะอาจารย์นะฮะคือผมอายกตัวอย่างแล้วกัน สมมุติว่าผมเป็นพนักงานขายเก้าอี้นวดนะฮะอยู่ที่ห้างหนึ่ง นะแล้วผมบังเอิญเห็นคนเดินมาต่อหน้าต่อตาผมเนี่ยนะนะฮะ เห็นเขาแต่งตัวเหมือนชุดพนักงานเทสดีหน่อยแต่หน้าบูดๆหน่อยเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าเขาเกิดปัญหาอะไรหรอกนะแต่ผมก็จะทักไปก่อนเลยนะครับว่าพี่ครับ เนี่ย ถ้าพี่อยาก ก้าวหน้าในที่การงานที่พี่ทำอยู่เนี่ยนะเก้าอี้ผมช่วยได้นะ นะเปิดประเด็นไปปึ้งมันจะเฮ้ยเอา แล้วเก้าอี้ที่เองขายอยู่เนี่ยมันจะไปช่วยหน้าที่การงานของฉันได้ยังไงวะ นะ ผมก็จะบอกต่อเลยเพราะว่าเขาเกิดคำถามไงทีนี้เขาจะฟังผมแล้วไงเขาเกิดคำถามแล้วเนี่ยคืออาจจะไม่ได้ถามโดยตรงแต่เขาถามในใจว่าเฮ้ยเอาแล้วเก้าอี้มึงได้ช่วยหน้าที่การงานของกูได้ยังไงวะอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะมีโอกาสได้พูดต่อแล้วที่ได้ผมค่อยพูดข้อดีก็เก้าอี้ของผมเนี่ยนะเป็นเก้าอี้นวดนะเวลาที่พี่เครียดเนี่ยพี่ปวดหลังมาเนี่ยพี่ก็นั่งทำงานพี่ได้ไม่เต็มที่หรอกแต่ถ้าเกิดพี่มีเก้าอี้ตัวนี้ที่ช่วยนวดให้พี่พี่ก็จะมีไอเดียในการคิดงานใหม่ๆนะฮะผลงานพี่ก็จะออกมาดีหน้าที่การงานของพี่มันก็จะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นพออ้าวเฮ้ยคนเห็นเออเฮ้ยมันสำคัญนี่หว่าทั้งที่แบบไอ้เก้าอี้นวดทาเนี่ยอาจจะไม่มีความสำคัญอะไรก็ได้แต่พอพูดอย่างนี้ปั๊บสำคัญขึ้นมาทันทีเลยนะอยากได้ขึ้นมาทันทีเขาก็เลยอ่ะโอเค นะฮะตกลงซื้อกับเรา นะก็จะประมาณนี้แต่นี่ในกรณีที่เจอกันแบบ face to face นะแบบตัวต่อตัวนะแต่ถ้าเกิดว่าออนไลน์เนี่ยทำยังไงได้บ้างนะฮะอย่าเปิดหัวข้อแบบนี้นะครับว่า เก้าอี้นวดของเรานั้นเป็นระบบรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมเทคโนโลยีอย่างงู้นอย่างนี้คือแบบอย่าพูดอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับ ถ้าคุณจะโพสต์สวยๆเนี่ยคุณก็ใช้คำโพสต์แบบนั้นเลยนะเอาคำโพสต์เมื่อกี้เนี่ยโพสต์ลงไป นะฮะว่า คุณอยากมีหน้าที่การงานที่ดีหรือไม่เก้าอี้ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะฮะใครที่เป็นสายมูเตลูก็เฮ้ยทำไมวะนะเขาจะสงสัยทุกคนจะสงสัยแล้วเขาก็จะมาคลิกซื้ออะไรเงี้ยนะครับผมก็คือจะเปิดประมาณนี้ประมาณนี้ให้เป็นแนวทางแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม่ตายตัว สิ่งเหล่านี้ไม่ตายตัวนะครับและความรู้ก็มีวันหมดอายุนะครับมันสามารถที่จะหมดอายุได้แต่ให้เป็นแนวทางให้คุณเป็น guideline เฉยคุณลองทำดูนะฮะแล้วมันจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมา หลังจากที่คุณแบบอ่าโอเคแล้วนะสินค้าของคุณไปเข้าตาลูกค้าแล้วบังเอิญว่าเขาสนใจนะครับเขาอาจจะทักกลับมาในช่องทางเฟซช่องทางไลน์แล้วเนี่ย เทคนิคการคุยคุยยังไง เทคนิคการคุยก็คือเราจะไม่ใช้สติกเกอร์ที่มันดูตัวใหญ่หรือเวอร์วังอลังการจนเกินไป เน้นความเรียบง่ายสติกเกอร์ก็ควรจะตัวเล็กกว่าของลูกค้านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูตัวใหญ่กว่าเนี่ยมันจะเป็นการข่มลูกค้านะฮะ feeling ของลูกค้าคือส่วนใหญ่จะซื้อตามอารมณ์ซื้อตามใจตัวเองและอันไหนที่มันรู้สึกขัดใจเดี๋ยวเขาจะไม่ซื้อนะฮะเพราะฉะนั้นการคุยการตอบต่างๆเนี่ยนะครับพยายามให้ความรู้ให้เคลียร์ที่สุดนะครับการที่คุณจะขายของให้กับลูกค้าได้คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดาให้กลายเป็น expert ในเรื่องนั้นๆก่อนนะครับเหมือนผมก็เหมือนกัน เวลาผมจะขาย พวกอุปกรณ์เดินป่าอุปกรณ์กางเต็นท์หรือวัตถุมงคลนั้นผมจะต้องไปศึกษาก่อนว่ามันคืออะไรแล้วคุณซื้อกับเรามันจะดียังไงดีกว่าคนอื่นยังไงนะฮะไอตัวนี้มันมีอะไรบ้าง ถ้ามันมีปัญหาแล้วมันแก้ไขยังไงถ้าเกิดคุณสามารถตอบคำถามเหล่านี้กับลูกค้าได้การตอบแชทกับลูกค้าจะไม่มีปัญหา นะเพราะฉะนั้นผมจะไม่หยิบอุปกรณ์ที่มันจับฉ่ายที่เหมือนที่หลายคนโพสใน Facebook อ่ะคุณอาจจะเห็นเพื่อนคุณโพสใน Facebook ที่มันจับฉ่ายใช่ไหมตัวนู้นตัวนี้ตัวนั่นดูมันแบบหลากหลายผมเลยไม่ทำอย่างนั้นผมจะทำอย่างเดียวให้คนรู้สึกว่าพอนึกถึงสิ่งนี้ขึ้นมาปั๊บจะนึกถึงหน้าผมนะฮะเช่นคนใน Facebook ตอนนี้ถ้าเกิดว่านึกถึงพวกอุปกรณ์กางเต็นท์เดินป่าเพราะเขาจะนึกหน้าผมคนแรกเลยนะฮะนี่คือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรจะทำให้คนนึกถึงเราในรูปแบบนั้นนะมันถึงจะขายได้นะครับและที่สำคัญก็คือ การรักษาลูกค้าเก่าๆไว้ นะฮะดีกว่าการที่คุณจะต้องไปเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายคนลูกค้าใหม่ๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับการที่ทำให้ลูกค้าเก่าๆซื้อซ้ำได้นั่นคือความสำเร็จของคุณอีกข้อหนึ่งนะครับที่จะทำให้คุณมียอดขายที่ดีนะครับนะฮะต่อมาครับเรื่องของการพูดคุยไปแล้วทีเนี้ยอพอปิดการขายได้ไปที่เรียบร้อยเนี่ยเราจะต้องทำการส่ง สินค้ากับลูกค้าใช่ไหม คุณสามารถไปหาซื้อพวกแพ็กเกจพวกกล่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับพยายามไปหาซื้อที่มันขายออนไลน์แล้วมันเป็นแพ็กเกจเหมา รวมเยอะๆนะนะ เอาเหมาอย่างนั้นมาก็ก็ได้ก็แพ็คง่ายดีนะแต่ของผมที่ใช้ก็คือผมจะไปขอซื้อลังจากร้านขายของเก่านะลังแบบที่มันดูสภาพดีๆนะครับผมก่อนที่เขาจะอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไปซื้อมา แล้วก็ไปซื้อลังจากร้านค้าที่เขาขายแบบลังอะไรเงี้ยนะครับผมเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเวลาแพ็คของเนี่ยนะครับด้วยความที่ผมเองก็เปิดร้านมานานแล้วผมมีพนักงานแพ็คของเพราะฉะนั้นผมก็จะให้เขาแบบประกอบกล่องขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นการลดต้นทุนได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมวิธีการนี้ก็ใช้ได้นะนะคุณก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ต่อมาเรื่องของ ประกอบกล่องเสร็จแล้วสินค้าบรรจุแพ็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยสุดท้ายทำไงดีวิธีการทำก็คือคุณจะต้องส่งของให้กับลูกค้าใช่ไหมนะ วิธีการที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก็คือการชำระเงินที่ปลายทางนะฮะอันนี้ต้องคิดให้ดีๆนะครับคุณจะบวกกำไรหรือว่าค่าส่งอะไรต่างๆคุณคิดให้ดีๆนะเพราะว่าการเก็บเงินปลายทางจะมีการเสียภาษีอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ของสินค้านั้นๆด้วยของราคานั้นๆไม่รวมกับค่าส่ง ค่าส่งบวกกับ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ค่ากล่องค่าแพ็กเกจต่างๆคุณผู้ชมคิดให้ดีๆนะอันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากแล้วเวลาคุณไปสมัครเอ่อเก็บเงินปลายทางกับแต่ละที่เนี่ยไม่นานถ้าไปรษณีย์คุณถือบัตรประชาชนไปใบเดียวเลยคุณไปหาเขาถึงที่ให้เขาทำไม่ถึงสิบนาทีได้ถ้าเป็น เจ แอนด์ ที เนี่ยนะครับคุณก็เอาบัตรประชาชนนะฮะแล้วก็หน้า book bank ไปด้วยนะที่อื่นก็เหมือนกันเมื่อกี้ลืมบอกไปของไปรษณีย์ก็เหมือนกันมีหน้า book bank ไปด้วยนะครับเอาไปให้เขานะฮะแล้ว Flash Express ก็เหมือนกันนะครับสามารถไปทำได้ไม่เกินสองวันสามวันนะรู้เรื่องนะครับแล้วมันจะสะดวกมากกว่าทีนี้ในการใช้ขนส่งเนี่ย ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่ที่บ้านของผมเนี่ยสะดวกสุดก็คือเป็น Flash Express ที่ผมสะดวกมากๆนะนะก็ค่าขนส่งต่างๆเนี่ยอาจจะแพงหน่อยแต่สินค้าไปถึงไวนะฮะไปถึงไวแต่ถ้าเกิดใครส่งปริมาณมากเนี่ยก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะว่าอันไหนดีแต่ว่าของไปรษณีย์ก็ปรับปรุงมาแล้วนะไปไปรษณีย์ก็ปรับปรุงมาแล้วก็ก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันส่วนใครที่อยากจะขายสินค้าส่งไปลาวเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับเพราะผมเองก็ส่งเหมือนกันนะมันมีของที่หนึ่งที่มันส่งถูกมากๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมนะก็ประมาณนี้เนาะเตรียมตัวไปให้เรียบร้อยไปสมัครมันจะทำให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมนะก็ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เวลาในการรับ ซี โอ ดี เนี่ยพอลูกค้าได้รับสินค้าแล้วปั๊บถ้าเป็นของ Flash Express เนี่ยวันถัดไปก็คือเงินก็จะเข้าเลยแต่เข้าช่วงเย็นๆนะฮะแต่ถ้าเป็นของไปรษณีย์เนี่ยก็จะต้องรอ สองถึงสาม วันพอเงินเข้าปั๊บเนี่ยเวลาเบิกออกมาเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของค่าเบิกครั้งละยี่สิบบาทเพราะฉะนั้นรอให้มันรวมไปก้อนใหญ่ๆแล้วก็เบิกทีเดียวนะครับมันจะได้ไม่ต้องเสียค่าค่าเบิกบ่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะอ่ะ นี่คือความจริงที่ผมเริ่มทำ เยอะไปไหมจริงๆมีสิ่งในหัวมันเยอะกว่านี้มากนะแต่ไม่สามารถจะบอกทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้นะเพราะฉะนั้นคุณไปลองเริ่มทำให้ได้ก่อนคุณไปเริ่มทำให้ได้คุณไปลุยมาให้มันเกิดเกิดภาพก่อนให้มันเกิดแบบอ่าเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณพอใจแล้วแล้วคุณเจอปั๊บคุณติดปัญหาตรงไหนคุณค่อยมาถามผมเดี๋ยวจะตอบทุกอย่างเท่าที่ผมรู้ให้ฟังไม่มีกักนะครับนะถ้าจะ พากันไปรวยไปมีกินมีใช้มีเสถียรภาพทางการเงินต้องพากันไปยกแผงครับนะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้คุณมีศักยภาพพอผมเชื่อว่าคุณรวยได้นะฮะ สู้ๆครับ